ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย สึโยอิ
อดีตนักรบดำแค้นจัดค่ะหลุดลับเสียปราสาทตาควายผู้นำใจไม่ถึงไม่เด็ดขาดสะเทือนใจไทยเสียแผ่นดินให้เขมรค่ะ อดีตนักรบดำแค้นจัดค่ะหลุดลับสาเหตุไทยเสียปราสาทตาควายผู้นำใจไม่ถึงไม่เด็ดขาดค่ะย้อนคำแถลงอนุทินสะเทือนใจไทยเสียแผ่นดินให้เขมรค่ะ จากกรณีที่เป็นประเด็นให้ถูกพูดถึงค่ะเกี่ยวกับปราสาทตาควายค่ะที่ถูกทหารกัมพูชายึดครองอยู่ในขณะนี้ค่ะซึ่งชาวบ้านชายแดนจังหวัดสุรินทร์ค่ะยังคงกังวลค่ะแม้ว่าไทยกัมพูชาลงนามสันติภาพเร่งสร้างบังเกอร์ไว้ให้นักเรียนใช้หลบภัยค่ะบอกว่ายังไม่เชื่อใจกัมพูชาค่ะขอให้ทหารจัดการให้เด็ดขาดทวงคืนปราสาทตาควายแล้วก็พื้นที่ไทยที่เหลือทั้งหมดถ้าสถานการณ์ยืดเยื้อชาวบ้านก็ลำบากค่ะโดยชาวบ้านที่มาช่วยก่อสร้างหลุมหลบภัยค่ะกล่าวว่านายกรัฐมนตรีไปลงนามสันติภาพกับเขมรตนไม่เชื่อใจเขมรค่ะเพราะเขมรชอบโกหกตนไม่ไว้ใจจึงพากันทำบังเกอร์ยังไม่ไว้ใจในสถานการณ์หากเกิดฉุกเฉินขึ้นเนี่ยจะได้หลบภัยค่ะซึ่งบริเวณทุ่งนารอบหมู่บ้านที่ผ่านมาค่ะก็มีระเบิดตกหลายสิบลูกค่ะแต่ไม่ถูกบ้านคนนะคะยังไม่ได้กู้ก็มีรอเกี่ยวข้าวเสร็จส่วนด่านชายแดนไม่อยากให้เปิดค่ะเพราะว่าไม่เชื่อใจเขมรตนพูดจริงๆค่ะส่วนเรื่องดินแดนปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักปราสาทคณาและก็สวนมะม่วงช่องระยีอำเภอกาบเชิงค่ะก็ฝากให้ทหารเอามาคืนด้วยนะถ้าไม่ได้คืนตนก็คงเสียใจมากค่ะถ้าเจรจาโดยไม่ใช้อาวุธตนว่าเขมรไม่ยอมถอยอย่างแน่นอนค่ะถ้าเกิดเหตุสถานการณ์ยืดเยื้อแบบนี้ชาวบ้านลำบากค่ะปราสาทตาควายตนก็อยากได้คืนมากๆเพราะว่าเป็นของเราไม่ใช่ของเขมรค่ะหากใครจำได้ค่ะเมื่อครั้งที่นายอนุทินชาญวีรกูลนะคะรับตำแหน่งนายกคนที่สามสิบสองค่ะนายอนุทินค่ะได้แถลงครั้งแรกนะหลังรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าซึ่งนโยบายด้านความมั่นคงค่ะเขาก็บอกว่าจะแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชายึดแนวทางสันติภาพแต่ไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวค่ะซึ่งเชื่อว่าคำพูดนี้ค่ะก็ยังคงติดอยู่ในใจคนไทยนะคะซึ่งต่อมาค่ะเมื่อวันที่สามสิบตุลาคมที่ผ่านมาค่ะนายกรกฎเกตแก้วอดีตทหารพรานค่ายปักธงชัยได้โพสต์ข้อความถึงกรณีสาเหตุที่ไทยเสียปราสาทตาควายค่ะโดยมีรายละเอียดค่ะระบุว่าหลังรบกันปีห้าสี่รัฐบาลไทยมีนโยบายให้ทหารทั้งสองฝ่ายขึ้นไปดูแลอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนของตนเองที่ขึ้นไปชมปราสาทรัฐบาลไทยให้เป็นที่ท่องเที่ยวเพื่อความสัมพันธ์อันดีโดยเปิดให้เข้าไปเที่ยวชมปราสาทได้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาให้ทหารทั้งสองฝ่ายขึ้นไปแล้วก็ลงมาที่ฐานของตัวเองตามเวลาดังกล่าวทุกวันเหตุการณ์ก็เป็นอย่างนั้นเรื่อยมาค่ะจนมาถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด หลังเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ ทหารพรานกรม ยี่สิบหก และทหารหลักที่ดูแลพื้นที่ก็กลับลงมาที่ฐานด้านล่างค่ะ คืนนั้นทหารเขมรได้ยกกำลังจำนวนมากเข้ายึดปราสาทตาควาย พอตอนเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทหารไทยขึ้นไปก็ถูกทหารเขมรยิงโจมตีเกิดการปะทะกันขึ้น ทหารไทยพยายามจะเข้ายึดปราสาทค่ะ ก็เข้าไม่ได้เพราะว่าเขมรดักระเบิดไว้ด้านทางขึ้น แล้วก็ยิงถล่มทหารไทยค่ะ แม้ว่าไทยจะพยายามบุกยึดคืนค่ะ แต่ก็ยังทำไม่ได้ เพราะว่าเขมรค่ะอยู่ในตัวปราสาทยิงถล่มออกมาใส่ทหารไทยค่ะ ส่วนด้านหน้าปราสาทก็เต็มไปด้วยกับระเบิดที่เขมรดักไว้ค่ะ ซึ่งการบุกยึดปราสาทตาควายคืน เรามีเวลาน้อยเกินไปค่ะ อีกอย่างเราไม่กล้ายิงปืนคอนะถล่มเข้าไปใกล้ปราสาทค่ะ เพราะกลัวว่าปราสาทจะเสียหาย เขมรจึงวางกำลังอยู่ได้สบายค่ะ และถ้าเราไม่บุกถล่มไม่มีทางได้ปราสาทคืนแน่ค่ะ จะเจรจายังไงเขมรก็ไม่ยอมออกไปอย่างแน่นอน พอกันทีกับการเป็นสุภาพบุรุษทหารต้องตัดสินใจบุกถล่มเขมรที่ยึดปราสาทตาควายอยู่ ทหารมีหน้าที่รักษาอธิปไตยด้วยชีวิต การเจรจาเป็นหน้าที่ของรัฐบาลค่ะ บุกยึดคืนมาให้ได้ครับ ใช้ปืนคอหนึ่งสองศูนย์และปืนใหญ่ยิงถล่มลงรอบปราสาท ด้านหน้าปราสาทฝั่งไทยยิงถล่มให้หนักหน่อย จากนั้นใช้บังกะโลตอร์ปิโด ระเบิดสนามระเบิดที่เขมรดักไว้ค่ะ แล้วก็บุกขึ้นไปยึดปราสาทคืน และเราควรยิงแก๊สน้ำตาลงใส่ปราสาทรอบปราสาทให้เยอะๆ รับรองเขมรอยู่ในปราสาทไม่ได้แน่ค่ะ อดีตทหารพรานค่ะยังบอกว่ารบเถอะครับ อย่าให้เราเสียแผ่นดินและปราสาทให้เขมรเลย เรารบกันผลักดันเขมรที่ลุกล้ำแผ่นดินไทย รบเพื่อยึดแผ่นดินไทยและปราสาทคืนค่ะ เรามีความชอบธรรมเพราะมันคือแผ่นดินไทยครับ เราจะไม่ยอมเสียแผ่นดินให้เขมรแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียว นายกอนุทินจำคำพูดได้ไหม สั่งให้ทหารรบเอาปราสาทเอาแผ่นดินไทยคืนมาเลยครับ ทหารก็ต้องรบรักษาอธิปไตยรักษาแผ่นดินไทย ดังคำปฏิญาณตนนะครับ มันคือหน้าที่ของทหาร ทหารมีหน้าที่รบรักษาแผ่นดินค่ะแล้วล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ อดีตทหารพรานก็ได้โพสต์ข้อความอีกด้วยนะคะ บอกว่าเพราะผู้นำใจไม่ถึงจึงมีการสูญเสียค่ะ การตัดสินใจมีความสำคัญมากเพื่อบ้านเมืองเพื่อรักษาอธิปไตย ในสนามรบการตัดสินใจที่เด็ดขาดรวดเร็วมีความสำคัญต่อชีวิตนักรบ ถ้าไม่เด็ดขาดอาจทำให้ฝ่ายเราได้รับการสูญเสียค่ะการเมืองการเจรจาใดๆเกี่ยวกับดินแดนถ้าเรามัวแต่เกรงใจมองโลกในแง่ดี อาจเสียดินแดนเสียศักดิ์ศรีเป็นรองประเทศอื่น และเสียกำลังถ้าต้องรบ เพราะเราไม่เด็ดขาดนะเห็นการตัดสินใจทุกด้านของไทยในวันนี้แล้ว อึดอัดทำให้นึกถึงสมัยพรานจู่โจม ห้าหนึ่งสาม ค่ายปักธงชัยยังปฏิบัติงานอยู่ สมัยนั้นหน่วยเรารบแบบอิสระทุกคนตัดสินใจได้เลย ทำให้ข้าศึกกลัวเกรง ทำให้เราได้รับชัยชนะทุกสมรภูมิ เรามีการสูญเสียน้อยมากค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะ เพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
การเตรียมรับมือ ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี่ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด